สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับ วันนี้คลิปนี้เราจะพาท่านมาดูเรื่อง พืชผักสมุนไพรทุกชนิด ที่เราปลูกที่เรากินนะครับเป็นสมุนไพรทั้งหมด เรารับประทานอาหารให้เป็นยาดีกว่าเรารับประทานยาให้เป็นอาหารเพราะฉะนั้นเราควรจะรู้ว่า พืชผักทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันมีสรรพคุณทางสมุนไพรอย่างไรบ้าง ดูนะครับ กล้องชัดๆช้าๆนะครับ เห็นไหมครับว่าพืชแต่ละชนิดนี่เป็นอาหาร ในประจำครัวเรือนของเราทุกวันเลยแต่เราไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์อะไรนะครับอ่ะเราไปดูกันต่อไป อย่างเงี้ยเรามีอยู่อันนี้กะเพรานะครับ กะเพราทั่วไป ห้านาที สาวรส มายุ มาครับกล้องตามผมมา อันนี้ก็จะเป็นต้น watercress นะครับใบใหญ่นี่ก็เป็นผักเรากินได้ผักสลัดนะครับ อันนี้เป็นอังกาบหนูเห็นไหมครับว่ามี สรรพคุณทางยาในทางสมุนไพรอย่างไรบ้าง เรามีติดบ้านไว้อันนี้กะเพราแดง นะครับ ข้างบน อ่ากล้องตามมาช้าๆดูข้างบนเห็นไหมนี่มะยม นะก็เป็นสมุนไพรเหมือนกัน ถัดมาต้นนี้ อันนี้ส้มเช้า ส้มเช้านะครับที่เรารู้จักกันส้มเช้าคนที่เป็นฤทธิ์สีดวงทวาร เออฤทธิ์สีดวงทวารนะครับเขาก็จะเด็ดใบเนี่ยมากิน นะครับกินตอนเช้ากับเกลือ อ่าโอเคต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสาวหลงเห็นไหมเนี่ยมีสาวหลงมีทองพันช่างทองพันช่างมีประโยชน์อะไรบ้างกล้องดูนะครับ อ่าต่อมา อันนี้ก็เป็นคะน้าเม็กซิกัน เห็นไหมครับว่าแต่ละชนิดมีประโยชน์กับเราทั้งสิ้น ผักชายาคะน้าเม็กซิโก นะครับหรือมะละกอกินใบแล้วแต่เราจะเรียก เห็นไหมครับอันนี้ต้นมันเรากินยอดกินใบกันไปหมดแล้ว อ่าต่อไป มาถึงต้นนี้เห็นไหมครับว่านี่คือเพชรสังฆาต เห็นไหมว่าเพชรสังฆาตมีประโยชน์อะไร สำหรับคนที่เป็นริดสีดวงทวารคนที่เป็นโรคลักกระปิดและกระเปิด ก็เนี่ยเอามาปลูกมาแขวนไว้มันก็เป็นสมุนไพรใกล้ตัวเราเราไม่จำเป็นต้องไปหาหมอโรงพยาบาลก็ได้นะครับ สำหรับตรงนี้อ่าต่อไป ตรงนี้ก็เป็นจิงจูไฉ่นะครับนี่ต้นนี้เราได้เก็บยอดไปกินและเราขยายพันธุ์ต่อไปนะฮะ ต้นจิงจูไฉ่มีสรรพคุณอะไรบ้าง เห็นไหมครับชัดเจนนะ หลากหลายทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่เป็นสมุนไพรใกล้ตัวทั้งสิ้น นะครับ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่มีอยู่รอบตัวเราเป็นสมุนไพรใกล้ตัวทั้งสิ้นแต่สมุนไพรทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้จะเจริญงอกงามได้ดีหรือไม่อย่างไร ให้เหมาะสมกับความต้องการของเราให้เพียงพอหรือไม่เราก็ต้องไปรู้ก่อนว่า แต่ละอย่างควรต้องใช้อะไรบ้างมันมีสารตั้งต้นอะไรบ้างนะครับเพื่อทำให้มันงอกงามเราไปดูกันนะครับ นะครับอันนี้สำหรับข้อมูลความรู้ของสวนพออยู่พอกินบ้านมายิ้ม ให้เห็นว่าพืชแต่ละชนิด นะครับ มีประโยชน์อะไรบ้าง นะช้าๆกล้องเห็นไหม เห็นไหมฟักข้าวจริงจูชัย นะครับ มอนอย่างเงี้ยฮะ เพกา ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ว่าที่จริงมันมีเยอะ นะครับ อ่ะเล่มนี้ เหมือนกันของเรามีสามร้อยกว่าชนิดนะครับสำหรับสวนพออยู่พอกินบ้านมายิ้ม พืชผัก ที่เป็นสมุนไพร ชัดไหมช่าง ตากล้อง เห็นไหม กินเป็นอาหารด้วยเป็นสมุนไพรไปในตัวด้วย นะครับ นะชะอม นะครับ เอาละครับขอยกตัวอย่างสำหรับพืชที่เป็นสมุนไพรไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เพราะนั้น เราต้องการพืชสมุนไพรกินเป็นอาหาร กินอาหารให้เป็นยานะครับเป็นเมนูสำหรับเราทุกวันอยู่แล้วเราก็ควรจะรู้ว่า ก่อนที่จะทำแต่ละชนิดให้มันเจริญงอกงามมาให้เรากินได้มันมีสารตั้งต้นมาจากอะไรบ้างนั้นสารตั้งต้นเลยง่ายๆสำหรับพวกเราในฟรีนะเกษตรกรไม่ต้องซื้อเพราะในพวกนี้เขาห้ามซื้อห้ามขาย เห็นไหมครับ เรา ผลิตสารตั้งต้นกันก่อนแต่ส่วนนี้เราไม่ต้องซื้อไม่ว่าจะเป็นพอดหนึ่งถึงพอดเจ็ดนะครับยกตัวอย่างมาว่า พอดหนึ่งเราทำปุ๋ยหมักจากอินทรีย์วัตถุเศษใบไม้เศษพืชกิ่งก้านใบไม้อย่าเผาทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับพอดสอง นะครับ มีพอดสองพอดสามพอดสี่พอดห้าพอดหกพอดเจ็ด อันนี้เราไปขอได้ที่กรมพัฒนาที่ดิน หรือหมอดินอาสาประจำตำบล เขาจะมีเหล่านี้อยู่ไปขอเขาได้เลย ห้ามซื้อห้ามขายนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการแจกจ่ายให้กับประชาชนเกษตรกรเอาไว้ใช้นี่คือสารตั้งต้นแบบง่ายๆในการทำปุ๋ยหมัก เอ่อจากเศษซากอินทรีย์วัตถุอันนี้ก็เป็นสารตั้งต้นอีกชนิดหนึ่ง ใช่ไหมครับอันนี้เป็นประเภทน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่งประเภทไม่สังเคราะห์แสงน้ำดำๆนะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยน้ำจะดำๆไม่สังเคราะห์แสง สามารถทำได้เองนะครับ ทำได้เองเราผลิตได้เอง เราจะไปดูว่าวิธีการทำอย่างไรในตอนที่สองนะครับอันนี้ตอนนี้ขอไว้เพียงแค่ สังเคราะห์แสงอ้าวไม่สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์ประเภทไม่สังเคราะห์แสงเอ้ยอันนี้สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำแดง นะฮะอันนี้ทำเสร็จแล้วพร้อมที่จะใช้งานเอาไปใส่กับเศษใบไม้ใบหญ้าพืชผักต้นไม้ได้เลยนะครับ ตัวนี้สีน้ำแดง มันมีอะไรบ้างในการทำจุลินทรีย์น้ำแดง นะครับ กล้องเห็นชัดไหม มีครบตามนี้ก็ได้ถ้าไม่ครบตามนี้ ก็สามารถทำได้ขอให้ยืนหลักไว้ที่ผงชูรสกะปิ นะครับผงชูรสกะปิ อันนี้ไข่ไก่สามอย่างนี้ก็ทำได้แล้วแต่ถ้ามีครบตามนี้เราจะได้จุลินทรีย์มากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ สารตั้งต้นในการทำ ปุ๋ยจากเศษซากใบไม้กิ่งก้านที่เราตัดแต่งทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์หรือเศษหญ้าอะไรทั้งหลายเนี่ยไม่เผาไฟไม่เผาไฟนะครับเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ก่อนที่จะเป็นประโยชน์เห็นไหมครับว่ามันจะมีสารในแต่ละชนิดมาเป็นตัวช่วยในการย่อยสลายทำให้เศษซากเหล่านั้นย่อยสลายได้เร็วขึ้นและมีธาตุสารอาหารที่เหมาะสมเพียงพอต่อความต้องการของพืชด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ง่ายๆเราไม่จำเป็นต้องใช้เงิน เราไม่จำเป็นต้องเอาเงินเราไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์เออปุ๋ยกระสอบมาใช้ก็ได้เพียงแต่ขอให้รู้ว่ารอบตัวเรา ที่มีอยู่มันมีประโยชน์อะไรบ้างเรานำมาประยุกต์มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราให้ได้ ลดละเลิกการใช้สารเคมีเราจะได้รับประทานอาหารพืชผักสมุนไพรที่ปราศจากการปนเปื้อนสารเคมีทุกชนิดแล้วพืชผักทุกชนิดที่ท่านดูมาที่ท่านเห็นเห็นไหมว่ามันจะบ่งบอกฤดูกาลของมันเองยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าเพิ่งจบนิดนึง ยกตัวอย่างง่ายๆพืชชนิดไหน ที่ให้ผลผลิตฤดูใด ที่ให้ผลผลิตฤดูใด แสดงว่ามันจะป้องกันโรคในฤดูนั้นได้ดีเช่นฤดูร้อน เรามักจะเป็นโรคท้องเสีย อหิวาตกโรคมันก็จะมี เอ่อสมุนไพรที่ให้ผลผลิตในฤดูร้อน ฤดูหนาวเราจะเป็นไข้มันก็จะมีสมุนไพรอย่างเช่นดอกแคดอกสะเดาอย่างเงี้ยฮะยกตัวอย่างฤดูฝนนั่นมันก็จะเป็นแต่ละตัวละตัวออกมา จึงแนะนำว่า พืชผักรอบตัวเราเป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่ดีที่สุดอยู่แล้วเรารับประทานให้เป็นประจำแต่อย่ามากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ